ตามวงเวียนมาวาดวงกลมตามแบบ วาดทั้งวงในและวงนอก วาดมาสองวง และตัดวงกลมทั้งสองวง ตัดทั้งวงในและวงนอก หลังจากนั้นให้นำมาแม็กติดกัน และนำมาทากาวประกบกันทั้งสองวง ระหว่างที่รอกาวแห้งให้มาตัดตัววงฐานและแม็กติดกัน หลังจากนั้นให้นำมารองกับตัวฐานและนำไปทากาวติดกัน ตัดตัวยกระดับฐานยาว 17 นิ้ว กว้าง 1 เซน ตัดมาสองเส้นนำมาทากาวประกบกัน และนำไปติดกับตัวฐาน ระหว่างที่รอกาวแห้งให้ตัดตัวยกระดับฐานมาทากาว ยาว 17 นิ้ว กว้าง 2 เซน หลังจากนั้นติดกาวยกระดับขึ้นมา 1 เซน ระหว่างที่รอกาวแห้งให้มาตัดโฟมยางยาว 17 นิ้ว กว้าง 1 เซน ตัดและนำมาติดกับตัวยกระดับฐาน ยกระดับขึ้นมาสองระดับ หลังจากนั้นให้มาออกแบบกลีบบัว ตุ้งติ้งกลีบบัวสปริง ดัดเหล็กใส่กลีบบัว ติดกลีบบัวกับตัวฐาน หลังจากนั้นตัดและเจาะตัวแผ่นรองฐาน นำไปติดกับตัวฐาน ขั้นตอนต่อไปมาทำลวดสปริง หลังจากนั้นนำสปริงติดกับตุ้งติ้งกลีบบัวสปริงและนำไปติดกับตัวฐาน ตอนต่อไปนำยอดใส่ตัวฐานและทาสี พร้อมติดลาย พอติดลายเสร็จก็จะได้ตัวรัดเกล้าอย่างสมบูรณ์แบบ